ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ So delicious. Thank you so much. So good. Thank you.
ยายมองเข้าสวนเพิ่งมาหุงข้าวแล้วเพิ่นก็บอกยายมองว่าเพิ่นพักเบรกตอนสิบเอ็ดโมงจ้ะพี่น้องแล้วก็ฮอดเที่ยงเพิ่นก็ฟ้าวสอนอีกสองห้องสามห้องเพิ่นว่าเพิ่นสิบ่กินข้าวหลังบ่ายสองหรือบ่ายสามเพิ่นสิฟ้าวนอนวัน แล้วเพิ่นก็สิฟ้าวตื่นมาสอนตอนหกโมงอีกทีหนึ่ง
So smart. You went to get me big noodles. So smart. So delicious. <laughs>
พ่อใหญ่เพิ่นว่า ตอนเพิ่นอยู่อเมริกาเพิ่นเฮ็ดงานตั้งบักหลายอย่าง นอกจากขับรถโรงเรียนแล้วยังเฮ็ดงานอื่นๆอีกสองสามงาน แล้วก็มีเวลาว่างก็มานั่งแต่งนิยาย เพิ่นได้เงินมาเท่าใดก็บ่เหลือค่าใช้จ่ายหลายแรงเพิ่นว่า แต่ว่าพอเพิ่นเกษียณอายุแล้วก็มาอยู่เมืองไทย เงินเกษียณก็ได้ขั้นต่ำน้อยน้อยหนึ่งแต่ว่าก็พอใช้จ่ายแล้วว่าสมัยอยู่อเมริกาเฮ็ดงานเท่าใดก็บ่มีเงินฝากธนาคารบ่มีเงินเก็บสักบาท ได้มาเท่าใดก็จ่ายเบิดจ่ายเบิดเพิ่นว่า ชีวิตก็มีแต่ความเร่งรีบบ่ได้ไปเที่ยวไสแล้วว่า